โยโย่สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม Boy like Geme Dev นะครับ ซึ่งวันนี้ครับผมก็จะพาทุกคนนะครับมาทำระบบ exp level นั่นเองนะครับ วิธีการทำระบบเนี้ยจะเป็นพื้นฐานก่อนนะครับ โดยการแบบกดรับ exp แล้วก็ level up นั่นเองนะครับ โอเคทำยังไงก็ไปเริ่มกันเลยนะครับ ไปดูกันเลยดีกว่า อันดับแรกนะครับ ให้ทุกคนนะครับมาที่ Workspace นะครับ เพื่อทำการเพิ่ม path ขึ้นมาอันนึงนะครับ แล้วไอ้เจ้า path เนี่ยนะครับ ผมจะทำการปรับนะครับ ปรับให้เป็นแบบใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับเองนะครับ ปรับไซส์นั่นเองนะครับ ในส่วนนี้ทุกคนก็สามารถปรับตามใจชอบได้นะครับ ผมก็จะปรับประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเคนะครับ ต่อมานะครับให้ทุกคนนะครับทำการนะครับ เพิ่มตัว proximity prompt ขึ้นมานั่นเองนะครับ เป็นตัวปุ่มกดของเรานั่นเองนะครับ มาไว้ใน path ตัวนี้เลยนะครับ proximity prompt คืออะไรก็ลองกดเล่นดูนะครับ แล้วก็ลองไปอยู่ใกล้ๆ path นะครับ อ่า เห็นไหมครับ มันจะมีปุ่มกดขึ้นมาแล้วนั่นเองนะครับ โอเค เมื่อได้แบบนี้แล้วนะครับ เราก็ไปในลำดับต่อไปกันดีกว่านะครับ ลำดับต่อมาที่เราต้องทำนั้นก็คือนะครับ ให้ทุกคนนะครับทำการเปลี่ยนชื่อนะครับ เปลี่ยนชื่อเป็นอะไรก็ได้ แต่ผมจะเปลี่ยนเป็นว่า exp แล้วกันนะครับ ต่อมานะครับให้ทุกคนมาที่ Server Script Service นั่นเองนะครับ เพื่อที่จะทำการเพิ่มตัว Script Server ขึ้นมาอันหนึ่งนะครับ ภายในสคริปต์นี่นะครับ สิ่งแรกที่เราต้องเพิ่มก็คือนะครับ ผมจะเพิ่มตัวแปรที่ชื่อว่า player ขึ้นมานะครับ เพื่อเก็บข้อมูลของ player นั่นเองนะครับ ในฝั่งเซิร์ฟเวอร์เลยนะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นการเข้าถึงนะครับ ตัวที่เรียกว่าตัว get นะครับ get อ่า exp นั่นเองก็คือไอ้เจ้าตัว path ที่เราเก็บไว้ใน workspace ที่เราสร้างขึ้นมาตอนแรกนั่นเองนะครับ และสิ่งที่เราต้องทำต่อไปนะครับ ก็คือการเอาค่า player นั่นเองนะครับ มาเช็คการเข้าเกมของ player นั่นเองก็คือ player player added นั่นเองนะครับ connect function นะครับ ต่อมาทำอะไรนะครับ ก็คือผมจะเอาค่า parameter player เข้ามานั่นเอง ก็คือผมจะสร้าง parameter ที่ชื่อว่า player ขึ้นมานะครับ ก็พิมพ์ว่า player เลยนะครับ หลังจากนั้นผมก็ทำการนะครับ สร้างค่านะครับที่เรียกว่า leader stat นะครับ ก็คือสร้างตัวแปร leader stat ที่เก็บค่าโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า leader stat ขึ้นมานั่นเองนะครับ ก็ให้ตัว leader stat name นะครับ เท่ากับ leader stat นะครับ เป็นตัวเล็กทั้งหมดนะครับ ถ้าพิมพ์ตัวใหญ่เดี๋ยวไม่ถูกนะครับ มันจะไม่ มันจะไม่โชว์ตัว leader stat ให้เรานั่นเองครับ ถ้าเราพิมพ์ไม่ถูกนะครับ โอเค แล้วก็ parent นะครับ ไปที่ตัว player นั่นเองนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ก็ลองกดเล่นดูนะครับ เนี่ยนะฮะ ถ้าเกิดว่าทำถูกมันจะปรากฏขึ้นเป็น leader stat ตรงนี้นะครับผม อ่า โอเคนะครับ เมื่อได้แบบนี้แล้วก็ไปต่อกันเลยดีกว่านะครับทำการปิดไปนะครับ แล้วก็มาดูที่สคริปต์ของเราเหมือนเดิมนะครับ ในส่วนต่อไปที่ผมจะให้ทำนั้นนะครับ ก็คือการสร้างค่าที่เรียกว่าค่า exp นั่นเองนะครับ ก็คือสร้างตัวแปรที่เก็บตัวการสร้าง Object ของ number value ที่ชื่อว่า exp ขึ้นมานั่นเองครับ ผมก็ทำการสร้างเลยว่าให้ exp เนี่ยนะครับ มัน name เท่ากับตัว อ่า exp นั่นเองนะครับ โอเค ก็เขียนตามผมได้เลยนะครับทุกคน และต่อมานะครับ ผมก็จะเซตตำแหน่งให้กับตัว exp นั่นเองนะครับ ผมก็จะเอาไว้ในตัว leader stat นั่นเองนะครับ อ่า เห็นไหมครับ ถ้าเกิดว่าทำสำเร็จมันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ exp จะขึ้นปรากฏตรงนี้เลยนะครับ ก็คือ leader stat นั่นแหละนะครับ ลำดับต่อไปนะครับ ก็ให้ copy ตัวนี้มาเลยนะครับ เพื่อที่เราจะเอาไปเปลี่ยนแปลงเป็นค่า level กับค่า max exp นั่นเองนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยนะครับ ผมจะทำการเปลี่ยนเลยนะครับ เป็น max exp นั่นเองนะครับ max exp คืออะไรนะครับ max exp เนี่ยเป็นค่าสูงสุดของตัว exp นั่นเองนะครับ ที่เราจะเอาไว้กำหนดขั้นสูงสุดที่ว่าสมมติว่ามันมี หนึ่งร้อย ถ้าเราทำ exp ธรรมดานะครับ ให้มันเต็มถึง หนึ่งร้อย เราก็จะทำให้แบบ level มันเลื่อนนั่นเองครับ level up นั่นเองนะครับ โอเค ซึ่งตอนเนี้ยก็เปลี่ยนตรงนี้ด้วยนะครับ ให้เป็น max exp นั่นเองนะครับ ส่วนที่อยู่ก็ใน leader stat เหมือนกันนะครับ เพื่อที่เราจะโชว์นั่นเองนะครับ ใน leader stat นะครับ โอเคนะครับ มาด้านล่างเนี่ยนะฮะ ด้านล่างตรงเนี้ยเราจะเปลี่ยนเป็น level นะครับ ก็คือเป็นค่าที่เอาไว้เก็บค่า level นั่นเองนะครับ ซึ่งเราก็เปลี่ยนตัวแปรเป็น level นะครับ level name เท่ากับอะไร เท่ากับ level เหมือนกันนะครับ ในส่วนของ name นะครับ ก็ให้เปลี่ยนเป็น level ด้วยเช่นกันนะครับ ในตรงเขียวๆเนี่ยนะฮะ เปลี่ยนเป็น name เอ้ย ไม่ใช่ เปลี่ยนเป็น level นะครับ โอเค แล้วก็กด play ดูนะครับ อ่า เห็นไหมครับ มันจะปรากฏค่า exp max exp แล้วก็ level ขึ้นมาให้เราแล้วนั่นเองนะครับ เมื่อได้แบบนี้แสดงว่าทุกคนทำถูกแล้วนั่นเองนะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับ เราจะทำอะไรต่อใช่ไหมครับ เราก็จะทำการนะครับ เรียกใช้ตัว get exp ตัวนี้นะครับ ก็คือไอ้เจ้าตัว path ที่อยู่ตรงเนี้ยนะครับ เป็นที่มีที่กดปุ่มนั่นเองนะครับ โอเค เราก็เอาตัวแปรนี้มาใช้งานนะครับ ก็พิมพ์เลยว่า get exp นะครับ เพื่อที่จะเข้าถึงตัว e นะครับ ก็คือผมเปลี่ยนชื่อเป็น e แล้วก็เข้าถึง ticket นั่นเองนะครับ โอเค ซึ่งก็ connect function ไปด้วย ก็คือเราจะเข้าถึงการกดปุ่มนั่นเองนะครับ มันเอาไว้ตรวจสอบการกดปุ่มของตัวปุ่มนั่นเองนะครับ การทำแบบนี้นะ ซึ่งต่อมาเราจะทำอะไรต่อใช่ไหมครับ ก็คือเราจะเอาในเนี้ยนะครับ มาทำการนะครับ เพิ่มค่า exp ให้เรานั่นเองนะครับ ผมจะให้มันบวกทีละเท่ากับ สิบ นั่นเองนะครับ ก็คือกดปุ่มแล้วจะได้รับ exp นั่นเอง โอเค กด save แล้วก็ลองกดเล่นดูนะครับ โอเคนะครับ มาลองทดสอบกันเลยนะครับ ลองกดอ่าเห็นไหมครับ ค่า exp เรามันจะบวกทีละสิบแล้วนะฮะ เห็นไหม มันจะขึ้นมาเรื่อยๆเลย ถ้าใครขึ้นแบบนี้แล้วแสดงว่าทำถูกแล้วนั่นเองนะครับ โอเค เราไปต่อกันเลยดีกว่านะครับ สิ่งที่ผมจะทำในตอนนี้นะครับ ก็คือผมจะเอาค่านะครับ max exp นั่นเองครับ มาทำการทำอะไร มาทำการเช็คนะครับว่ามันเท่ากับศูนย์หรือเปล่านะครับ ถ้ามันเท่ากับศูนย์ผมจะให้ทำอะไรนะครับ ผมจะให้ตัวค่า max exp เนี่ยเปลี่ยนเป็น หนึ่งร้อย นั่นเองนะครับ ซึ่งก็คือเริ่มต้นมามันจะเป็นศูนย์ใช่ไหมครับ เราจะให้มันเป็น หนึ่งร้อย นะฮะ โอเคนะครับ ลองกดเล่นดูนะครับ ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น อ่า เห็นไหมครับ ตัวค่า max exp มันจะเป็น หนึ่งร้อย แล้วนั่นเองนะครับ ถ้าเราอยู่ที่ level ศูนย์นั่นเองนะครับ โอเค ต่อไปทำอะไรต่อนะครับ ต่อมานะครับ ก็ให้เราเช็คนะครับ ถ้าเกิดว่ามันไม่เป็นจริงครับ ก็คือไม่เป็นเงื่อนไขบนก็ให้เข้าเงื่อนไขนี้นะครับ ก็คือเราจะให้ max exp เท่ากับอะไร ผมจะให้มันเท่ากับ level คูณกับ หนึ่งร้อย แล้วกันนะครับ ก็คือค่าตัวเลขของ level คูณ หนึ่งร้อย นั่นเองนะครับ ถ้ามันไม่เท่ากับศูนย์นะครับ โอเค จริงๆข้างบนเนี่ยมันต้องเช็คเป็นแบบ max exp มันต้องเป็นแบบ level แทนนะครับ เป็นแบบ level แทนก็ได้นะครับ เป็น level ถ้าถ้า level เท่ากับศูนย์นะครับ ก็ให้เรามาเลือกเงื่อนไขล่างก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ หรือว่าเงื่อนไขบนก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ โอเค มันก็แล้วแต่เราจะ make นะฮะ โอเคนะครับ ถ้างั้นผมขอเปลี่ยนเป็น level แล้วกันนะครับ จะได้แบบเข้าเงื่อนไขที่สุดนั่นเอง กด play ดูอีกรอบนะครับ เห็นนะ มันก็เหมือนเดิมนะครับ โอเค ซึ่งก็ใช้งานได้เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ เราไปต่อกันเลยดีกว่านะครับ สิ่งที่เราต้องทำต่อไปนะครับ ก็คือ ให้เรานะครับทำการมาเช็คนะครับ ในตัว get exp ตัวเนี้ยนะครับ ว่าถ้าเกิดว่า exp value นะครับ มันมากกว่าหรือเท่ากับตัว max exp นั่นเองครับ max exp นั่นเองนะครับ ให้มันทำอะไรนะครับ ก็คือเราจะให้ level นะครับ มันบวกเท่ากับ หนึ่ง นั่นเองนะครับ ก็คือหมายความว่าถ้า exp เรามันถึงขีดจำกัดของอ่าที่เราตั้งไว้นะครับ มันก็จะทำการเลื่อนระดับต่อไปแล้วนั่นเองนะครับ โอเค ก็คือ level up นั่นแหละนะครับไปลองรันดูนะครับ โอเคไปลองกดแบบให้มันเลื่อนระดับหน่อยนะครับ ว่าจะเกิดอะไรขึ้น โอเค ตอนนี้มี error นะครับ error เพราะอะไรใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูนะครับว่าเพราะอะไรนะครับ ซึ่งมันเป็นเพราะตรงนี้นะครับ ต้องใส่เป็น value ด้วยนะครับ ผมลืมใส่ value นั่นเอง ก็ใส่เข้าไป แล้วก็ลองกดเล่นดูอีกรอบนะครับ ซึ่งมันก็จะได้แบบแบบนี้นะครับ ลองกดเล่นดูเลยนะครับ กดไปเรื่อยๆนะครับ อ่า เห็นไหม exp มันจะไม่เคลื่อนเพราะว่ามันยังเป็นหนึ่งอยู่ มันคูณหนึ่งร้อยก็ได้หนึ่งร้อย แต่ว่า level จะอัพแล้วนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ลองกดไปเรื่อยๆนะฮะ เห็นปะจะเป็นเลเวลสองนั่นเองนะครับ แต่สังเกตว่านะครับ เราเจอบั๊กแล้วนั่นเองนะครับ ก็คือตัว max exp มันไม่เปลี่ยนแปลงนั่นเองครับ เรามาแก้ไขกันนะครับ วิธีการแก้ไขก็คือนะครับ ให้เรานะครับสร้างตัวที่เอาไว้ตรวจจับค่า exp level ของเราที่มันเปลี่ยนแปลงไปนั่นเองนะครับ ก็คือเราจะให้มันทำงานตามที่มันเปลี่ยนแปลงก็คือให้มันเช็คเงื่อนไขซ้ำตอนที่มันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนั่นเองนะครับ ก็คือจะใช้ค่าของ exp นะครับ มาทำเงื่อนไขแบบเงื่อนไขบนเลยนะฮะซึ่งก็ copy แล้วเอามาวางไว้ในนี้เลยนั่นเองนะครับ โอเคจะเป็นยังไงนะครับ ก็ลองไปทดสอบกันดูนะครับ กดไปเลยนะครับ ก็ไหนลองไปกดเลื่อน exp หน่อยสิจะเกิดอะไรขึ้นไหมโอเคนะครับ ก็ปกตินะครับหนึ่งร้อยนะครับ ซึ่งในตอนเนี้ยมันก็ปกติแล้วนะฮะ แต่ว่าผมจะให้ทุกคนทำแบบนี้ดีกว่านะครับ เราจะไม่เช็คซ้ำหลายรอบเกินไปครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันทำให้โปรแกรมเราทำงานหนักนั่นเอง เราจะเอาไปเช็คตอนที่เลเวลมันเปลี่ยนแปลงดีกว่านะครับ ก็คือเราจะเปลี่ยนค่าตรงเนี้ยเป็นเลเวลดีกว่านะครับ เราไปเช็คให้มันเปลี่ยนแปลงทีละไม่กี่ครั้งนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ เห็นไหมมันจะเปลี่ยนแปลงแล้วนั่นเองนะครับ ค่า max exp ก็จะคูณไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ ตามที่เลเวลเราเปลี่ยนไปนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ เราจะใช้เป็น exp เหมือนเดิมก็ได้นะครับ แต่ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ เพราะว่ามันทำให้แบบค่าที่เราแบบเขาเรียกว่าอะไร ที่เราทำนะมันแบบทำซ้ำมากเกินไปนะครับ มันทำให้แบบแมปเราอาจจะแหลกได้นั่นเองนะครับ ลดการทำงานของโค้ดได้ดีที่สุดก็ทำไปนะครับ โอเค ส่วนนี้ก็เป็นสคริปต์ทั้งหมดนะครับ ก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับ ก็ลองไปปรับกับแมปของทุกคนกันดูนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผม Boy like Geme Dev ก็ไม่มีอะไรจะสอนทุกคนแล้วนะครับ แต่ว่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปหน้าหรือว่าอาจจะเป็นคลิปถัดๆไปก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนแบบ level exp ที่มันแสดงใน จี ยู ไอ ดีกว่านะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครรอ อี พี นั้นอยู่ก็กดบวกหนึ่งไว้นะฮะ จะได้รู้ว่ามีคนรอเยอะนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย แต่ว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อันนี้คือแมปผมเองนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากลองเล่นแล้วก็ก็สามารถลองเล่นได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ จะมีลิงก์ทิ้งไว้นะครับ เป็นแมป Anime X Zombie Level Up นั่นเองนะครับ เป็นแมปของผมเองนะครับ บ๊ายบาย